ทั้งหมดนี่คือนาลีขี่พ่อออกมานะ ไม่อยากได้แพรเหรอนี่จะได้พานนะโอ้ยจะได้แพรได้พานได้พินเหมือนกันหมดนะไปจบที่ไอ้โถขี้ ลูกมันคิดไม่เป็นหรอกจบที่ไอ้โถขี้ มาดูนะฮะ หลายคนบอกว่าต่อไปนี้นะถ้ายังเปิดดูโทรทัศน์สื่อโซเชียลก็จะเจอหน้าตาแบบนี้เวลาสื่อถามก็ถือว่าเป็นความบันเทิงของสลิ่มและด้อมส้มแล้วกันเพราะตอนนี้ด้อมส้มก็โจมตีด้วยไงสลิ่มกับส้มตอนนี้เป็นเพื่อนกัน สลิ่มกับส้มเราเป็นเพื่อนกันเรามีเป้าหมายเดียวกันอย่างหนึ่งบางอย่างไม่เหมือนแต่บางอย่างเหมือนกันคือ คือพวกกูเนี่ยไม่เอาควาย <laughs> ตอนนี้บางเรื่องกูก็จับมือกับมึงบางเรื่องกูก็ตีมึงไงด้อมส้มไงถูกไหมแต่ถ้าเรื่องแบบแน่นอนเพราะมึงก็ต้องไล่รัฐบาลควายแดงเหมือนกันถูกไหมนะงั้นกูกับมึงอ่ะส้มกับสลิ่มอย่างกูเนี่ยสลิ่มลอดช่องฟักทองแตงไทยทองหยอดทองหยิบเนี่ยไม่รู้อะไรเนี่ยนะมึงกับกูก็ต้องทนเหมือนกันคือต้องโดนดูภาพเหล่านี้ฮะไปฟังนะฮะเตรียมตัวเตรียมใจภาพเหล่านี้จะเป็นภาพแห่ง ยุคสมัย นะฮะซึ่งมีนายกรัฐมนตรี ซึ่งเกิดมาจากการเรียนการศึกษาในปีที่ถุงข้อสอบถูกเปิดครับหน้าตาเป็นเงี้ย
ำกว่าสัดส่วนของพรรคอื่นเลย
<laughs> ทุกคนครับเชื่อไหมครับว่าหลังจากนี้ท่านจะเห็น รูปแบบการตอบคำถามสีหน้าแบบนี้ไปอีกนาน จนกว่าเขาจะยุบสภา คุณอุ๊งอิ๊งอาจจะต้องฝึกทำหน้าใหม่นะครับเพราะว่าคุณอุ๊งอิ๊งจะเริ่มมีหน้างงๆอย่าบ่อยๆตั้งแต่วันแรกที่เริ่มแรกที่รับตำแหน่งนะฮะคำถามเรื่องเงินดิจิตอลว่าจะถูกยกเลิกไหม จะไม่มี คนนามสกุล วงสุวรรณอยู่ในร่วมครม.อะไรต่างๆนะแล้วคุณอุ๊งอิ๊งก็ทำหน้า ตกใจงง คุณจะต้องงงไปเรื่อยๆครับเพราะคุณไม่รู้หรอกครับว่า พ่อคุณเนี่ยไปพูดไปทำอะไรบ้าง ลับหลังคุณโดยที่ยังไม่ได้ไลน์บอก <laughs> และนอกจากนี้นะฮะก็เตรียมตัว รับ ทีมรถแบ็คโฮที่เขาจะขุดสารพัดจะขุดเรื่องราวเก่าๆออกมานะครับเอาง่ายๆแค่เรื่องป้ายเลือกตั้ง ครั้งเก่าสมัยตอนที่คุณเลือกตั้งเนี่ยที่เพิ่งผ่านมาไม่นานเนี่ยนะเอาตั้งแต่อันแรกเลยนะค่าแรงขั้นต่ำ600 บาทปริญญาตรีสตาร์ 25,000 อ่ะกี่โมงนะครับ ยกระดับ30 บาทนะฮะรักษาทั่วประเทศจองคิวได้เร็วนะครับเดี๋ยวก็ต้องถามนะครับเพื่อไทยเป็นรัฐบาลค่าไฟค่าน้ำค่าน้ำมันเนี่ยนะฮะค่าแก๊สลดราคาทันทีอันเนี้ยกี่โมงนะฮะแม่งผ่านมาจะ2 ปีแล้วนะฮะราคาพืชผลเกษตรขึ้นยกแผงเพื่อไทยเคยทำได้และจะทำอีก ตอนนี้มีอะไรขึ้นบ้างครับนอกจากค่าครองชีพ แล้วก็เพื่อไทยมายาเสพติดต้องหมดไปคืนชีวิตปลอดภัยให้ประชาชนอ้าวจะคอยดูนะฮะแล้วก็นโยบายดีๆใครก็พูดได้แต่พรรคที่ทำได้และทำเป็นคือเพื่อไทย <laughs> ผมเชื่อนะว่าบางอย่างพรรคเพื่อไทยนะอาจจะทำได้นะครับแต่ พอเป็นนายกคนนี้แล้ว โอเคฮะ ท่านมาถูกต้องตาม ครรลองตามกติกานะครับ แต่นั่นแหละฮะมะม่วงบ่มแก๊สกินยังไงมันก็ไม่อร่อยนะครับ ของมันเมื่อมันยังไม่ถึงเวลา ผมละกลัวกลัวนะฮะคุกตารางมันจะรออยู่ข้างหน้าแต่ยังไงก็ตาม รบกวนสื่อสารกับคุณพ่อให้ดีนะครับจะได้ไม่ต้องทำหน้าฉงนบ่อยๆเวลานักข่าวยิงคำถาม เพราะดูเหมือนจะไม่ค่อยประสานงานกันตั้งแต่วันแรกแล้วนะครับ เงินดิจิตอล นะบอกได้เลยว่า จบไปแล้วครับ
ขอบคุณน้าบูมนะฮะคือน้าบูมบอกว่าเนี่ยนะเอาขึ้นมาให้ดูเนี่ยดูกันให้อิ่มก่อนจะได้หายอยาก ดูให้อิ่มเนี่ยหน้าตาแบบนี้ต้องเจอไปตลอดนะ อะไรนะฮะ เอาขึ้นมาดูดิอะไรนะอันนี้ไอให้ดูนะไม่ใช่ไอหมูสวรรค์คลิปเมื่อกี้ นะที่บอกเนี่ยต่อไปเนี่ยเราต้องชินกับภาพแบบนี้ เนี่ยอะไรนะฮะ คือถ้าพูดถ้าเป็นไปได้นะคือต้องใส่หูฟังไว้ก่อนสองผมพูดวันก่อนใช่ไหมวันศุกร์คอยดูนะมันจะมีพลายกระซิบตัวหนึ่ง ไอ้ที่ปรึกษาเขาอะ acting coach ของเขาเดี๋ยวคอยดูจะมีคนหนึ่งผู้ชายอะ พูดไปแล้วสัปดาห์ที่แล้วนั่นน่ะนะตัวนั้นคือตัวต้องมาประกบอะเหมือนผีพลายของไอ้เนี่ย เหมือนผีพลายกกตอะ นะ ซึ่งนบูมก็บอกเนี่ย ความชิบหายมาเยือนนะพุ่งตรง ไม่ใช่มะม่วงบ่มแก๊สหรอกฮะมันเป็นมะม่วงร่วงเข้าใจมะม่วงร่วงไหม มันเป็นมะม่วงร่วง แต่ที่สำคัญความชิบหายมันเป็นของประเทศชาติไง ตอนนี้เป็นไงอ่ะดิฉันก็เป็นแม่เหมือนกันนะคะเป็นภรรยานะคะฉันมีลูกมีชีวิตส่วนตัวมึงไปมีชีวิตส่วนตัวให้เสร็จ มึงไปเป็นเมียเขาให้เสร็จเลยเอาวันละ5 ครั้ง5 หนเอาให้ฉ่ำไปเลยไปเรื่องมึงไงจิ๋มมึงไง มึงอย่ามาอ้างประเทศชาติสงกรานต์อีหาชวนคนก็มาเที่ยวสงกรานต์สาดกันทั้งเดือนค่ะเนี่ย ถ้าแรกแท้พาผัวไปเอากันฮ่องกง มึงอย่ามาฟ้องกูนะผมก็ต้องเอากับผัวมึงอยู่แล้วแหละแน่ๆแหละ เนี่ย คือความชิบหายของประเทศชาติไง แต่มึงก็เป็นแค่ ของเล่นของพ่อมึงแหละ อย่างว่านะประเทศไทยเป็นของเล่นของมึงงบประมาณ3 ล้านล้านเป็นของเล่นของมึงงบ ซอฟต์พาวเวอร์ 5,000 ล้านเป็นของเล่นของมึงแต่มึงก็ของเล่นของพ่อมึงไง มึงก็ของเล่นของพ่อมึงไงเอามึงมาลงไงเพื่อความสะใจของพ่อมันไงถูกไหมเนี่ย แล้วนะบูมเนี่ยนะก็เป็นคนหนึ่งที่เหมือนผมอ่ะ นะความบันเทิงจะมา คือเราไม่ต้องช่วงเนี้ย คือเบาใจอย่างหนึ่งนะเบาใจเหมือนกูไม่ต้องหาข่าวเยอะวันๆกูแค่เอาข่าวมึงให้สัมภาษณ์นักข่าวเนี่ยนะ กูก็มีเรื่องพูดไปหมดแล้วล่ะเพราะอะไรที่ผมบอกไงเนี่ยกลับมา นี่ บอกว่าไงป่ะที่บอกไงคนโง่ วิธีทำลายมันไม่ยากหรอก ให้มันพูดเยอะๆยื่นไมค์ให้มัน นะให้มันพูดเยอะๆให้มันทำเยอะๆนะเหมือนอีปูผัดผงยิ่งลักษณ์อ่ะให้มันพูดเยอะๆเนี่ยขนาดถึงปัจจุบันกูยังล้อมันไม่หมดเลยอียิ่งลักษณ์อ่ะ นะสารพัดคำมาบอกดิเนี่ย พจนานุกรมยังจดมึงไม่หมดเลยตอนนี้กูมีมึงอีกรอบแล้วเนี่ย เห็นพูดเยอะๆยื่นไมค์เยอะๆนะให้มันทำเยอะๆพอๆกับไอเนี่ยอีพิธาทอแห่พวกเนี้ย อีเตี้ยเลียหำพวกเนี้ยให้พูดเยอะๆ